เฮ้ยเฮ้ย legend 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 โอ้โดนัทโอ้โห
โดนัท
เฮ้ยโอ้ Phoenix Legend อ้าวท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผมโอเค thank you มากเลยใครพร้อมแล้วก็ let's go ตื่นมาก็มีน่องไก่รองรับปากกูละ หิวพอดีเลยอ่ะ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
พี่อ้อนตื่นได้แล้ว
กูตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ่ะกูกิน เขาเรียกว่าน่องไก่แป๊บหนึ่งนะ อร่อยมากเลยว่ะมึงกินยังน่องไก่
ไม่กินนะกินเป็ดไปหนึ่งตัวเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
อืม
ตัวมึงเลยกลายเป็นเป็ดแล้วนะ
เปล่าไปขโมยเป็ดเพื่อนมากิน
ใช่ไหม คนไหนอ่ะ
เออเป็ดเชฟอ่ะ
เป็ดเชฟ แล้วเชฟไหนอ่ะพอเหอะพอเหอะกูว่าพอเหอะปะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวใครวะน่ะ <laughs> พ่อมึงอะอลังการเกิน <laughs> ตลกว่ะกัน โอเคนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยรายการนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิม KINGNONKD นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับพี่ขาชานะครับผม <laughs> กูดูแล้วกูข่าวอ่ะมึงหาปะวะฮะ ดิว
พี่อ้อนตอนพี่กันหมุนตัวมานะเหมือน robot เลย
ไอ้ห่าเอ้ยกูนึกว่าตุ๊กตานั่นน่ะโอ้โหดูมันทำเอาล่ะนะผมวันนี้เราทำการมาสุ่มผลกับพี่คัชชานะครับแล้วก็เหล่าเพื่อนๆของผมนะก็มีทั้งไอตั้นแล้วอันนี้คือคนตัดต่อช่องผมแล้วเนี่ย อ่ะแนะนำดิ
Hello motherfucker.
พูดไป ฮะ
ฮะ
ก็แค่แนะนำคนดูไป เอา
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ช่างมันเถอะนะคนดูเอาล่ะวันนี้เราทำการสุ่มผลก็เกือบ200ผลนะเอาง่ายๆเลยคลิปนี้กูตั้งชื่อเหมือนเดิม200ผลแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูว่าผมจะได้ผลดีหรือเปล่าเพราะทุกคลิปที่เราทำกันมาเนี่ยได้แต่ผลดีๆผลโดนัทมังกรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันนะก็เลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยในการคลิปนี้ขอประมาณ 1,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อให้ไอ้ตั้นด้วยนะใช่ไหมตั้น <laughs> บอกคนดูไปด้วยใช่นะครับผมคนดูอย่าลืมไปตามช่องไอ้ตั้นแล้วก็ไอ้กันทุกคนด้วยนะครับ
เพื่อน
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู เหี้ยของมึงวะ มาพี่คชาครับพี่ พี่ครับ พี่ไม่พูดเหรอ ไอการมึงพูดเฮ้ยมึงเปิดไมค์เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออนะพูดหน่อยดิ
ฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรมีอะไร
เย็ด ทำเสียงว่ามึงอะ
เสียงหวาน
เสียงเลยนะทำเสียงพี่คชาเหรอ
ผมคัชชาเอง
เปิดคลิปดิพี่คชาเปิดคลิปให้ผมดูหน่อย พี่
เอาแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง KINGNONKD กันนะครับวันนี้เราก็จะมาสุ่มผลกัน200กว่าผลนี่แหละ
ช่างแม่งเหอะไม่สนแล้วกูสุ่มเลยผมมีสคริปต์ด้วยนะเพราะผมเป็นเรียบร้อยได้โอ้โหเนี่ยเกมมันหลอกแดกอะมึงรู้ไหมทุกวันเนี่ยคือเกมแม่งเหลี่ยมเว้ย
เออพี่อ้อนหนูส่งผลแรกได้แลผลไฟ
คุณผู้ชม หรอโอ้โหกูอัน
เออ
common สองอันไอ้ common สองอัน
หนูส่งได้เงิน
โอ้โหโคตรเกลือ
หนู ส่งกี่เพชรนะจำไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหกูได้รีเลย ตั้น
20ใช่ไหม
ไม่มาสุ่มเหรอ มีเท่าไหร่เจมอะ
เหี้ยกูเพิ่งมาเล่นในหำ
โอ้มึงไม่มีสักเจมเลยเหรอ
กูสุ่มไปกูเกลือตลอดเลยเพื่อน
เป็นแต่คนเกลือกูว่าคลิปนี้กูจะเกลือหรือเปล่า
เอาจริงๆกูถ่อแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ได้เหี้ย
กูใส่เอาราชาคชามาเลยด้วยมึงดูดิ ดูมาแต่งตัวดูดิตัดมึงดูมัน เย
เปล่า
โอ้โห
็ด พี่คชาได้
เกลือห้า
เอ้ยพี่
ผลอะไร
งวดติดเล
อ้อนช่วงนี้หน้าทุเรียนกินทุเรียนไหม
ย
ช่วงนี้หน้าทุเรียน
ไหน
ทุเรียน
อ๋อดูเรียนสายฟ้าไม่ใช่ดิสีน้ำเงินนะ
เอาไหมทุเรียน
เอาล่ะคนดูครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้พี่คชาจะเกลือหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆเฮ้ยผมว่าผมเกลือวันเนี้ย ผมสุ่ม55ผลนะครับแล้วก็การสุ่มเท่าไหร่นะ อุ้ยได้แล้ว
อ่า 50
เสียงหล่อจังเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้ง
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เสียงหล่อมาก
โอเค
เอออย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งจะทำภูเขาเกลือ
เฮ้ย เออใช่เราต้องทำภูเขาเกลือตลอดเลยนะเว้ยไม่งั้นเราดวงไม่ดีนะถูกไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเราทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมผมอยาก
เอาได้แทงอีกแล้ว
พุทธายะนะโมพุทธายะ
ให้พี่เบกอะ คือผมอยากให้พี่เบกอะทำแบบว่าที่สุ่มหลายๆเกาะเนาะมึงว่าดีปะ พี่ว่าดีเลยนะ โอเคลุย
เอ้ยพี่อ้อนหนูเขียนว่าพี่เมากุมะแต่กีเลดีกว่า
<laughs> เอาดิลองเขียนดิ
ดี
เออว่า
กูจะรอดู
เฮ้ยผมลองใช้เสียงแหลมดีกว่า เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่ในช่องคัชชา เอ้ยพูดยังไงวะ อ๋อลืมไปแล้วช่างมัน
<laughs> ช่างมันเอาล่ะคุณดูครับเดี๋ยวเราทำการ speed คลิปกันเลยดีกว่านะครับ
พี่อ้นคือคนนั้นต้องเป็นตัวแข็งอ่ะถ้า
ปุย ไอ้
เฮ้ย
เป็นตัวแข็งจะ
เฮ้ยเฮ้ย legend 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 เฮ้ยเฮียคน
ฮะ
คนแรก
legend
คนแรก
โอ้โดนัทโอ้โห
โดนัท
เฮ้ย
พี่อ้นอย่าถือบ่อยหนูหิวอย่าถือบ่อย้
shit โอ คุณผู้ชม ใจกูจะตาย
เฮ้ยตานี้รีเจนออกเร็วนะ
เฮ้ย
เห็นไหม
legend มาอีกแล้วโอ้
ผมใส่ในตัวพี่โอ๊ตอะคำว่าใจเกเรอะ
เอาเปล่าวะ
เออกูอะไรนะ
พลัง ใจเกเร
ตัน
เอาเปล่า
พลังแห่งความใจเกเรมันเพิ่มขึ้นในตัว
อะไรนะพูดใหม่ดี
กูไม่ได้บอกเด็กหรอกว่าโยนรีเจนมาให้
พลังแห่งความใจเกเรมันเพิ่มขึ้นในตัวค่ะ
มึงหยุดพูดก่อนดิกันกูว่ามึงกับใจเกเรที่สุดในกลุ่มละ เงียบเลย <laughs> อะไรนะตันพูดใหม่ดิ
ตอนมึงบอกว่าจะ speed คลิปมึงบอกเด็กให้โยนผลรีเจนมาไม่ให้ไง
ไม่ใช่ อันนี้คือไม่ได้ speed คลิปเพื่อนกูก็ไปจัด speed คลิปคุณผู้ชมและคือกูก็ อัดไปแค่ช็อตเดียวแล้วก็ได้เลยเพื่อน <laughs> ไม่ทัน speed เลยเพื่อน <laughs> ไปตัดเอาเองนะเพื่อนรักโอเค เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็ได้ผล legend กันมาแล้วนะ ก็ถือว่าคลิปนี้กูไม่เกลือนะครับเพราะว่า ยังไงก็ได้อัญมณีมาฟรี นะครับเดี๋ยวเราจะได้2ผลเลยวันนี้ legendary บอกก่อน
พี่อ้น
ว่าไง
หนูส่งกี่เกม
<laughs> เฮ้ยกัน วันนี้คุณกันต้องมานะเว้ยวันเนี้ยคุณรู้ไหม
ผมไป 25 แล้วอ่ะ
คุณต้องได้ผลที่ดีนะเว้ยวันนี้คุณต้องสุดๆไปเลยนะ คุณรู้ปะ
พี่อ้นหนูส่งไป20เกมแล้วอ่ะ
ได้อะไร
ผลแล3เอ้ยผลแล5แต่อันนึงให้พี่อ้น
เออว่ะ
ทุเรียนอ่ะ
โอนมาอยู่นี่
นะ
มีสูตร
เอาล่ะ วันนี้เอาคชามากูได้นะเว้ย เออ
โอเค
อ่ะ
พี่โอนตกใจเกเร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 ใจเกเรใจเกเร
เลยพี่อ้นจงใจเกเรพี่อ้นจงใจเกเรพูด
กูว่าหัวกูระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ยพอถ้าเกิดว่าไม่ถามว่าก็เฮ้ย
ใจเกเร ใจเก เรจริงเหรอ
เฮ้ย legend โอ้โห legend legend เดี๋ยวนะ กูไม่ได้ทำ speed คลิปสักทีนะจ๊ะเดี๋ยวเขาได้
มาหา
เฮ้ย
หนู
เอามาด้วยโอ้ Phoenix legend คลิปนี้เราไม่เกลือคุณผู้ชม
อันนี้ได้สองผลอะ
เออพี่อ้นหนูส่งไป22เกมเองนะ
เออว่ะวันนี้ไม่ดีเนาะ เฮ้ย
เออวันนี้มีพี่
ก็จะมีคนแล้วก็จะมีคนในช่องแชทบอกขอนั่นไงว่าแล้วพูดไม่ทันค่ะ
ใช่ และอย่างหนึ่งเลยแล้วก็คือเมื่อกี้คือมึงบูชากูใจเกเรใช่ไหม คือแม่งได้ของดีเลยว่ะ แปลกๆนะเนี่ย
โอ๊ย
มาพี่อ้นมาต่อ
หรือว่าคลิปนี้มีพี่คัชชามาหรือเปล่าวะใจเกเรเลยเพิ่มหรือเข้าใจเกเรหรือเปล่า
โยนใจอ้วก
อีกแล้ว อะไรก็ใจเกเร
เหมือนมึงไงกันน้องรัก
ห้ามตัวเองไม่ให้รักใครจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
<laughs> กูชอบเสียงมึงรอให้จบดิกูอยากฟัง
อะ
ได้ผล
ไม่
มา
ลองไม่เป็นลองไม่เป็น
เอาล่ะวันนี้ก็ขาดตัวฮาไปนะครับไอ้บอมแล้วก็ไวนะครับช่วงนี้คือมันเล่นแต่อะไรนะ GTA ใช่ไหม คุณผู้ชมมันก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลาตรงกันด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้ทักมันไปด้วย
ส่วนพี่บอมก็เล่นแต่แฮก
นะครับ
ใช่
ใช่ฮะ อะไรนะ
<laughs> แอปเอ็กทั้งวัน
ใครนะใครเซเว่นทั้งวัน
พี่บอมอ่ะ
วันพูดของวัยรุ่นสแนปเอ็ก
อ๋อเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็สุ่มมาละเรียบร้อย อีก10 gem ครับผม ไม่ได้ทัน speed เฮ้ย regen มาอีกแล้วโอ้โห ไม่ทัน speed คลิปวันนี้
เมื่อกี้หนูก็เกือบได้เลยเจ็บ
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะตัดคลิปให้มันหาได้หรือเปล่านะ
มันโคตรดีนะเนี่ย
ตั้น
ก็กูขอผลรีเจนหน่อยได้ไหมไม่เอาดีกว่า
อะไรเพื่อน
ตัดให้สุดได้ไหมเพื่อน
เกรงใจ เอ้ย
ชิล
ชิวเขาดูดิชิว
เกลือจังเลย
ดูมันพูดมัน
เชียวเชียวเชียวพี่อ้นมา
เกลือจังเลยเกลือจังเลยเกลือจัง
จะบูชาพี่อ้นใจเกเร
จะบูชากูอีกแล้วเหรอ
มา บูชาอีกบูชา
พี่อ้นใจเกเรพี่อ้นใจเกเรพี่อ้นใจเกเร
อะไรนะพี่อ้วนเป็นเลยครับ
อ่ะกูให้เลยอ่ะ
พี่โอใจเกเรพี่โอใจ
มึงทำอะไรก็ทำ
พี่อ้นใจเกเร
เกเรพี่โอใจ
ผม
พี่อ้นใจ
เกเร
รอผม
เกเรพี่อ้นใจเกเร
พี่โอใจเกเรพี่โอใจเกเรพี่โอใจเกเร
พี่อ้นใจเกเรพี่อ้นใจเกเร
กูโนหู
พี่โอใจเกเร
พี่อ้นใจ
กูโนหูกูโนหู โอ้ เฮ้ยวันนี้แม่งได้ regen เยอะจังเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
พี่อ้นใจเกเร
แค่สองคนนี้
ก็ถือว่าดีนะ โอเคครับผม
ก็ถือว่าดี
ก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมทำการ ให้สุ่มเงินหมดเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราทำการเอาผลพวกนี้เนี่ยนะครับ ไปสุ่มใน Discord ผมเนาะส่วนใครอยากจะได้ผลอะไรเงี้ยก็ง่ายๆนะกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้และกดติดตามคลิปนี้อย่าลืมเข้า Discord ผมด้วย Discord อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เองนะครับง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมเอาละหมดละเราได้ผลมา2ผลเนาะ
อ๋อ
โดนัทแล้วก็ฟีนิกซ์เดี๋ยวเราทำการโพสต์เลยกันดีกว่านะครับ
โอเค
เอาละเขาดูครับนี่ไงคนเข้ามาละ เข้ามาก่อนควรได้อะไรเดี๋ยวลองถามเขาดูเฮ้ยตัวเขารู้มากเลยนะนี่ เอา ผลอะไร ผลอะไรครับ
เรายังไม่ได้ทำกองเกลือไม่ใช่หรอ
เอาผลอะไรใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งทำดิเดี๋ยวรอก่อน
เนี่ย ดิวดิวดิวพี่ให้
โมจิคนไหนเอาโมจิวะ
อีกคน
แล้วอยู่ไหนวะ โมจิครับเอ้า
พี่ให้
จริงๆนะพี่อ้นโมจิโลกเก่าฟาร์มดี
คนนี้ต้องได้ก่อนนะครับน้องเพราะว่าเขาเขียนก่อนเนาะ เองได้ฟีนิกซ์ครับอ่ะเอาไปซะ
แล้วทีนี้เอาฟินิกไป
หัวใจฉันยังเกเรทุกคน
ฟีนิกซ์ไป เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเอ้า
เอาคนนั้นเอา
อ่ะเอางงเอากูงงอ่ะเอาไป อ่ะโอเค
ทำสักเพลง
โอเค
คนนี้เอาไปซะ
พอสักที
เฮ้ยมึงเลิกกูร้องได้ไหมกันกูหลอนว่ะ <laughs> โอเคครับมาดูครับไปเดี๋ยวเราจะให้คนใน
มา เฮ้ยพี่
เขาไม่ดีคนในช่องแชทนะครับหรือว่าดูไลฟ์สดผมอยู่เนี่ยเข้าเซิร์ฟเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูตะลุมบอล
เฮ้ยยัง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก่อนแรกเลยเราต้องทำผลที่อะไรนะ
ที่มัน
ภูเขาเกลือใช่ไหม
ภูเขาเกลือ
นะครับเอาง่ายคือผลกระจอกกระจอกเฮ้ยมันก็ขึ้นข้างบนนี่ดิแบบเราลงไปอย่างเงี้ย เราจะเหลือแค่ผลแรใช่ไหม
จะมายืนบนสะพาน
เฮ้ยกูทิ้งผลอะไรไปวะ
ฟาดรัวๆฟาดรัวๆเลย
ผมทิ้งไป
เฮ้ยพี่เปอร์อย่าไปยืนหมุน หมุนตรงนั้น
ผมรัวๆเลยครับคุณผู้ชม โยนไป โยนไปครับโยน
แต่
นะครับ
ใจมันไม่ฟัง
ทิ้ง โอ้ผลสโลเลยอ่ะมึงเห็นปะ
หัวใจฉันอยาก
ผลสโลเลยว่ะ
เกเรสักครั้ง
เฮ้ยกันมึงไม่หยุดเหรอ
อย่าพี่กันอย่า
เอาก็ผมชอบเพลงนี้อ่ะ
ผลแรงแล้วไป น่านไงกูว่าละน่านไงกูว่าละกัน
มันเพราะดีอ่ะ
กูพูดจริงๆ
<laughs> ทำไมต้องคิดอย่างนั้นน่ะ
แค่นี้แหละคนดูครับ
โอ้พี่กองลงไปข้างล่าง
ถือว่ากองเยอะมากเลยนี่กองเกลือนี่
เป็นบั๊กตกลงมาเนี่ยไอ้เหี้ยประโยชน์
กองกอง
มึงก็ไม่ต้องเก็บเรียบปล่อยมันโยนไปไงเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำการ
ใครไม่กินแล้ว
ให้คนเข้ามารัวๆเลยดีกว่านะครับเอาล่ะคุณดูครับเราแจกเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ดูเลย นั่นไงก็ว่าแล้วนี่เทพเจ้าเน็ตมาแล้ว โอเค เดี๋ยวใครได้ผลไปแล้วก็ออกเซิร์ฟให้หน่อยนะ เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลย โอเคครับผมคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้แหละเนาะวันนี้เราก็มาสุ่มผลแล้วก็มาแจกเด็กๆด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เราได้ผล Legendary ทั้ง2ผลเลยนะครับผมดีมากๆนะครับผมได้ผลโดนัท
แรก
คนดวงดี
แล้วก็ ฟินิกซ์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวยังไงนะคนที่ยังไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยทยอยเข้ามาในลิงก์นี้เนาะเก็บลิงก์นี้ไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวพี่จะโยนให้เนาะแถวๆนี้แหละโยนไว้ทิ้งไว้ใครได้ผลก็มาเอาเองนะครับผม แล้วก็อย่าแบบว่าเดินเดินแล้วก็เอาผลไปหมดไม่เอานะอย่าทำให้ใส่แบบนี้นะครับเลือกทีละอันนะถือว่าเรารู้เรื่องเนาะน้องๆโอเคไป
เนี่ยผมเทียบเลยพี่โอน พี่โอน
ประมาณนี้นะครับ
ภูเขาเกลือหายไปไหนหมดอะ
นี่เลยเขาชาววัฒเวค่ะ
มีคนเก็บเหรอ
พี่โอน
เกลือเนี่ยนะ
หายไปหมดแล้ว
เอ้า
<laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยกันรายการเนาะโอเคคลิปนี้ขอ 1,000 ไลค์ขึ้นไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับดู see you ครับบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายอยากกินเป็ดปักกิ่งกันนะเดี๋ยวเป็ด
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ว่าอยากกินกล้วยอยากกิน
สูญพันธุ์
อะไรนะไอ้ตั้น
กล้วยอยากกินกล้วย
อะไรนะ
เวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิบ๊ายบาย เหี้ยอะไรของมึงวะ
<laughs>